ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้อยู่ผม Square เช่นเคยวันนี้อยู่ในเกมฟุตบอลนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวมาเล่นกันอันเป็นเกมฟุตบอลอีกรูปแบบหนึ่งนะตอนนี้เสมออยู่ นี่จะเป็นเกมฟุตบอลที่มันดูแบบแปลกๆหน่อยแต่สนุกนะผมเคยลองเล่นอยู่ เอออืม เอาบอลหาย เอายืนโอเค บอลมา แบบ มันยิงเข้าไปแล้วเดี๋ยวต้องยิงเข้าอีก เอ๊ะ มา ไปมาไม่ไม่ มันยิงแล้วมันยิงแล้ว ยิงยิงยิง เอออ้าวโอ้มันใช้ไฟอีกแล้วโอ้แล้วเป็นเพื่อนร่วมทีมเนี่ย ก็ว่าอยู่ไหนประตูไปไหน <laughs> ยิงก็ไม่โดน โอ้ย ยิงวืดมันยิงวืด แล้วบุก บุกกลับแล้ว ยิงเพื่อนยิงยิงเพื่อนไม่ยิง ยิงเองเฮ้ย เออสวยเพื่อน ยอดยอด เอ๋ สองเสมอสองสองโอเคต่อไป เพื่อนยิงอุ้ยติดไม่ได้ไม่ได้เอ้ย เปิดติดเอ้ยเอ้ยสวยเพื่อน ยิงสวยงาม เอ๋ เฮ้ยประตูประตูไปไหนประตูไปไหน ประตูทีมผมก็หาย ไม่เข้าช่างมัน บุกอย่างเดียว ไอ้โอ้ไม่ ไม่เดี๋ยว เป็นระเบิดเลยเนี่ย เอาค้าง เอ้ยเอ้า ยิงไม่โดนโอเคเข้าแล้วสี่สอง อะไรเนี่ยไป เรายังนำอยู่ยังชิวๆอยู่ ยิงเอ้ยยิงติดได้ไม่ได้มัน ยิงยิงเออยิงเข้าแล้ว เอ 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 มันค้าง เออทำไมไม่ได้วะ ยิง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 ไม่ไม่ถึงอีกเออ ผมช้าไป เพื่อนอย่าให้ให้ยิงให้เรายิงบ้างเพื่อน ยิงยิงเออ ไม่โดนเตะอีกไม่ได้อีกติด เอ้ยกำลังจะยิงเลย เออมีคนยิงเพื่อนคนนี้ยิงเข้าแล้วโอเค ทำดีมากเพื่อน สอง มันน่าน่าจะสู้ไม่ได้นะฝั่งนู้น อะ โอ้ยมันใครใช้เคสไฟอีกเออ ยิงเข้าไปเพื่อน สวยงาม อืม เงินเดเอาระเบิดไป งั้นเอาอันนี้มา ดาวกระจาย วัด เอา ขอ <laughs> อะไรวะอยู่มันก็ตายหมดเลย เหมือนผมไปแย่งประตูเขาอะ ไอ้ทีมันย้ายทีมไอ้ตัวสีขาวอะ ก็เตะโค้งเตะโค้งไม่ได้เตะโค้งเตะเองไม่ได้มันให้เตะอีก เตะแบบปั่นโค้งมันไม่ มันไม่ยอมให้ผมยิงเลย เฮ้ยอย่างนี้ต้อง กำแพงว่ะ ผมกดวางช้าไปเสียดาย แต่มันเหลือแค่หกวิไม่น่าทันแล้ว ติดบล็อกอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่ใช่อะไม่ใช่อะเตะออกเออ เฮ้ย ครั้งนี้ก็ชนะ เอ ได้อีกโดนบล็อก มันยิงยิงเลยยิงเลยเบกมุมอยู่เอ้ย ไม่ได้ เออยิง เอาไป เอา เดี๋ยวผมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชนคาน เฮ้ยมัน มันบอกไม่ นี่แก เฮ้ยไม่ได้มันจะยิงเข้าเลย เบคอน เฮ้ยเบคอนเอ้ย เบื่อ บอลในโถไข่โอ้ เอ๊ะ เอ๋ แบบเพื่อนฝั่งนู้นน่ะ เดี๋ยวมาก่อน
Nope.
ชนเสา ไปชนคานคานสนั่นเลย เอ้ย ไฟติดไฟติดไฟ ไฟติด เดี๋ยวเดี๋ยว เอา ผมว่ามันยิงเข้าแน่เลย เต็มหนึ่ง อย่าขอร้องขอร้องขอร้อง เนี่ย เออ ตรงนี้นะ อะไร แรงไหม ยิง มันมีโค้งเลย ยิง เฮ้ยเฮ้ย โอ้ เออ ทางแบบผมก่อน เออก็น่าจะแพ้สภาพเนี้ย แต่ไหนก็แพ้ ก็ก็ใครชอบคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปห หน้าครับเป็น โอ้ผมเป็น เอ็ม วี พี ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ